แล้ว ทำความสะอาดก่อน กินไว้ มื้อคืนฝนตกบ่ได้มาล้างพี่น้องจ๋า มื้อคืนฝนตกบ่ได้ล้างถ้วยล้างบ่วงจ้ะ เปียก พอแล้ว ทำความสะอาดก่อน กินไว้ มื้อคืนฝนตกบ่ได้มาล้างพี่น้องจ๋า มื้อคืนฝนตกบ่ได้ล้างถ้วยล้างบ่วงจ้ะ เปียก ก่อนเข้างานเมื่อวานกินแล้วบ่ได้ล้างพี่น้อง เป็นหยังคือบ่ล้างวะติ บ่แม่น ก็จะล้างถ้วยล้างชามให้เสร็จอยู่แล้ว แล้วก็สิไปเฮ็ดงานต่อ พี่น้อง เดี๋ยวผ่องพรรณขออนุญาตล้างถ้วยล้างจานให้มันแล้วก่อนเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย แล้ว ล้างถ้วยล้างจานก็พี่น้องจ๋า ฝนก็ครึ้มจ้ะ ฝนก็ครึ้ม ล้างถ้วยล้างจานก่อน สะหวงสะแวบแล้วพี่น้องเนาะ ออกไปฝอยอยู่พี่น้องจ๋า แต่มันไม่เยอะเท่าไหร่ก็เลยนั่งล้างได้ บ่ทันพอได้เปียกปานใดเนาะ นี่ล่ะจ้ะ ความสะอาด เฮ็ดความสะอาดพอแล้ว ทำความสะอาดก่อน กินไว้ มื้อคืนฝนตกบ่ได้มาล้างพี่น้องจ๋า มื้อคืนฝนตกบ่ได้ล้างถ้วยล้างบ่วงจ้ะ เปียก ออกไปฝอยอยู่พี่น้องจ๋า แต่มันไม่เยอะเท่าไหร่ก็เลยนั่งล้างได้ บ่ทันพอได้เปียกปานใดเนาะ นี่ล่ะจ้ะ ความสะอาด เฮ็ดความสะอาด ก่อนเข้างานเมื่อวานกินแล้วบ่ได้ล้างพี่น้อง เป็นหยังคือบ่ล้างวะติ บ่แม่นว่าน้ำบ่ไหลดอกจ้ะ ฝนตก ฝนตกรินๆ จ้ะ หม่องนี้มันบ่ อัน ละอองฝนมันโดนมันก็สินี่เนาะ ตัวแรกมันก็พาก่อนจากเจ้าก็ค่อยมาล้าง ตอนนี้ก็มีเราจะมีความสุขกับทุกงานที่ทำคือเก่าเนี่ย มีความสุขกับทุกงานที่ทำ ไปเฮ็ด เด็กน้อยมีหน้าที่เรียนก็ไปเรียนเนาะพี่น้องเนาะ ไปเฮ็ด เด็กน้อยมีหน้าที่เรียนก็ไปเรียนเนาะพี่น้องเนาะ ทางไหนฝนตกได้จ้า สมุทรสาครก็ครึ้มๆ อีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สมุทรสาครครึ้มมาอีกแล้วจ้ะ มื้อนี้สงสัยก็สิครึ้มหมดมื้อพี่น้องจ้ะ วันนี้คงจะครึ้มทั้งวัน <coughs> ฝนก็มืด เป็นหวัดก็บ่เซาจักเทื่อพี่น้องจ๋า ดูแลสุขภาพด้วยจ้ะพี่น้องทุกคนจ๋า ดูแลสุขภาพด้วยเด้อ ช่วงนี้อากาศ ก่อนเข้างานเมื่อวานกินแล้วบ่ได้ล้างพี่น้อง เป็นหยังคือบ่ล้างวะติ บ่แม่น ก็จะล้างถ้วยล้างชามให้เสร็จอยู่แล้ว แล้วก็สิไปเฮ็ดงานต่อ พี่น้อง เดี๋ยวผ่องพรรณขออนุญาตล้างถ้วยล้างจานให้มันแล้วก่อนเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย แล้วล้างถ้วยล้างจานคือเก่าผ่องพรรณนี่ล่ะพี่น้อง ฝากลูกก็จ้ะ ฝากลูกทาง เขาเจ้ากับพักกับก่อนเข้างานเมื่อวานกินแล้วบ่ได้ล้างพี่น้อง เป็นหยังคือบ่ล้างวะติ บ่แม่นเปลี่ยนแปลงบ่อยพี่น้อง แต่ว่าตัวผ่องพรรณเองก็ยังเป็นหวัดบ่ทันดีขึ้นดอกพี่น้องจ๋า ล้างจานก็หลายเติบอยู่ดอกพี่น้องจ๋า เยอะแยะอยู่จ้ะ หลายเติบ เอ้า คลิปนี้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ผ่องพรรณก็สิล้างถ้วยให้มันแล้วนี่ล่ะจ้ะเนาะ ขยันจ้ะ ว่าน้ำบ่ไหลก็จะฝนตก ฝนตกรินๆ จ้ะ หม่องนี้มันบ่ อัน ละอองฝนมันโดนมันก็สินี่เนาะ ดูแลสุขภาพก่อนจ้ะ เจ้าค่อยมาล้าง ตอนนี้ก็มีเราปันหน้าที่กันไป แล้วแต่ละคน ก่อนเข้างานผ่องพรรณก็สิประมาณนี้ทุกวันนะพี่น้องจ้ะ งานหลายคือมื้อละจ้ะ ทำงานทุกวัน มีความสุขกับเฮ็ดงาน ยามมื้อเช้าเนาะ ตื่นแต่มื้อเช้าก็คือว่าเนาะพี่น้องจ้ะ ตื่นเช้าๆ ก็ต่างคนต่างหน้าที่จ้ะ ทำงาน มีงานก็เนาะ มาจ้ะ ล้างถ้วยล้างจาน ทำความสะอาด เราเหมือนเดิมนี่ล่ะจ้ะ เดี๋ยวเขาเจ้าก็ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการ ส่วนผ่องพรรณก็ยังเตรียมตัวละจ้ะ เตรียมเฮ็ดงาน ยามมื้อเช้าเนาะ ตื่นแต่มื้อเช้าก็คือว่าเนาะพี่น้องจ้ะ ตื่นเช้าๆ ก็ต่างคนต่างหน้าที่จ้ะ ทำงาน มีงานกับอองไปฝอยอยู่พี่น้องจ๋า แต่มันไม่เยอะเท่าไหร่ก็เลยล้างๆ ได้ บ่ทันพอได้เปียกปานใดเนาะ นี่ล่ะจ้ะ ความสะอาด เฮ็ดความสะอาด ก่อนเข้างานเมื่อวานกินแล้วบ่ได้ล้างพี่น้อง เป็นหยังคือบ่ล้างวะติ เพราะแม่น้องจ๋ามีความสุขกับทุกงานที่ทำคือเก่าเนี่ย มีความสุขกับทุกงานที่ทำ เปลี่ยนแปลงบ่อยพี่น้อง แต่ว่าตัวผ่องพรรณเองก็ยังเป็นหวัดบ่ทันดีขึ้นดอกพี่น้องจ๋า พอแล้ว ทำความสะอาดก็กินไว้ มื้อคืนฝนตกบ่ได้มาล้างพี่น้องจ๋า มื้อคืนฝนตกบ่ได้ล้างถ้วยล้างบวงจ้ะ เปียก <coughs> งานหลายอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า ตอนเช้าๆ ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ เช้าๆ ก็เช้าก็สวยแล้วพี่น้องจ๋า ล้างถ้วยล้างจาน ฝนก็มืดมาอีกแล้ว โปรไฟล์นะจ๊ะ ก็จะล้างถ้วยล้างชามให้เสร็จอยู่แล้ว แล้วก็สิไปเฮ็ดงานต่อ พี่น้อง เดี๋ยวผ่องพรรณขออนุญาตล้างถ้วยล้างจานให้มันแล้วก่อนเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย แล้วเฮ็ดงาน ยามมื้อเช้าเนาะ ตื่นแต่มื้อเช้าก็คือว่าเนาะพี่น้องจ๋า ตื่นเช้าๆ ก็ต่างคนต่างหน้าที่จ้ะ ทำงาน มีงานกับจ้ะ ทางไหนฝนตกแน่นอนค่ะ นี่ก็จะเด็กล้างถ้วยว่าน้ำบ่ไหลก็จะฝนตก ฝนตกรินๆ จ้ะ หม่องนี้มันบ่ อัน ละอองฝนมันโดนมันก็สินี่เนาะ ดูแลสุขภาพก่อนจ้ะ เจ้าค่อยมาล้าง ตอนนี้ก็มีเรา <coughs> ฝนก็มืด เป็นหวัดก็บ่เซาจักเทื่อพี่น้องจ๋า ดูแลสุขภาพด้วยจ้ะพี่น้องทุกคนจ๋า ดูแลสุขภาพด้วยเด้อ ช่วงนี้อากาศเนาะ บรรยากาศ คือสิเป็นพายุเข้าหรือจั่งใดก็บ่รู้จ้ะพี่น้องจ๋า คงจะเป็นพายุเข้าเนาะ ทางบ้านพี่น้องตกบ่เนาะ ทางไหนฝนตกนี่ก็เลยมาล้างตอนเช้าเนาะ ประมาณนี้แหละจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของผ่องพรรณเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า ขอบคุณมากมายจ้ะ ล้างถ้วยล้างบวงมาจั่งซี้ล่ะจ้ะ แม่บ้านเนาะ ก่อนเข้างานจะพวกจะเว็บจ้ะ ล้างถ้วยกาแฟไว้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝนก็สิมาแล้วพี่น้องจ๋า ฟ้าวเข้างานก็ฟ้าว แต่ก็ไม่เป็นไรจ้ะ ทำความสะอาดก่อน โปรไฟล์นะจ๊ะ เปลี่ยนแปลงบ่อยพี่น้อง แต่ว่าตัวผ่องพรรณเองก็ยังเป็นหวัดบ่ทันดีขึ้นดอกพี่น้องจ๋า เฮ็ดงาน ยามมื้อเช้าเนาะ ตื่นแต่มื้อเช้าก็คือว่าเนาะพี่น้องจ๋า ตื่นเช้าๆ ก็ต่างคนต่างหน้าที่จ้ะ ทำงาน มีงานกับ <coughs> ฝนก็มืด เป็นหวัดก็บ่เซาจักเทื่อพี่น้องจ๋า ดูแลสุขภาพด้วยจ้ะพี่น้องทุกคนจ๋า ดูแลสุขภาพด้วยเด้อ ช่วงนี้อากาศ ก็จะล้างถ้วยล้างชามให้เสร็จอยู่แล้ว แล้วก็สิไปเฮ็ดงานต่อ พี่น้อง เดี๋ยวผ่องพรรณขออนุญาตล้างถ้วยล้างจานให้มันแล้วก่อนเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย แล้วเลิกเปลี่ยนแปลงบ่อยพี่น้อง แต่ว่าตัวผ่องพรรณเองก็ยังเป็นหวัดบ่ทันดีขึ้นดอกพี่น้องจ้ะ โปรไฟล์นะจ๊ะ เฮ็ดงานยามมื้อเช้าเนาะ ตื่นยามมื้อเช้าก็คือว่าเนาะพี่น้องจ้ะ ตื่นเช้าๆ ก็ต่างคนต่างหน้าที่จ้ะ ทำงาน มีงานกับก่อนงานเมื่อวานกินแล้วบ่ได้ล้างพี่น้อง เป็นหยังคือบ่ล้างวะติ เพราะมันไปเฮ็ด เด็กน้อยมีหน้าที่เรียนก็ไปเรียนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดงานยามมื้อเช้าเนาะ ตื่นยามมื้อเช้าก็คือว่าเนาะพี่น้องจ้ะ ตื่นเช้าๆ ก็ต่างคนต่างหน้าที่จ้ะ ทำงาน มีงานกับงานหลายอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า ตอนเช้าๆ ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ เช้าๆ ก็เช้าก็สวยแล้วพี่น้องจ๋า ล้างถ้วยล้างจาน ฝนก็มืดมาอีกแล้ว ไปเฮ็ด เด็กน้อยมีหน้าที่เรียนก็ไปเรียนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเฮ็ด เด็กน้อยมีหน้าที่เรียนก็ไปเรียนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวว่าน้ำบ่ไหลดอกจ้ะ ฝนตก ฝนตกรินๆ จ้ะ หม่องนี้มันบ่ อัน ละอองฝนมันโดนมันก็สินี่เนาะ ดูแลสุขภาพก่อนจ้ะ เจ้าก็ค่อยมาล้าง ตอนนี้ก็มีละเปลี่ยนแปลงบ่อยพี่น้อง แต่ว่าตัวผ่องพรรณเองก็ยังเป็นหวัดบ่ทันดีขึ้นดอกพี่น้องจ้ะ ล้างถ้วยล้างจานก็พี่น้องจ๋า ฝนก็ครึ้มจ้ะ ฝนก็ครึ้ม ล้างถ้วยล้างจานก่อน สะพวงสะแวบเนาะพี่น้องเนาะ อันเนาะ บรรยากาศ คือสิเป็นพายุเข้าหรือจังใดก็บ่รู้จ้ะพี่น้องจ๋า คงจะเป็นพายุเข้าเนาะ ทางบ้านพี่น้องตกบ่เนาะ ทางใดฝนตกไหม ล้างถ้วยล้างจานก็พี่น้องจ๋า ฝนก็ครึ้มจ้ะ ฝนก็ครึ้ม ล้างถ้วยล้างจานก่อน สะพวงสะแวบเนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนแปลงบ่อยพี่น้อง แต่ว่าตัวผ่องพรรณเองก็ยังเป็นหวัดบ่ทันดีขึ้นดอกพี่น้องจ๋า ล้างจานก็หลายเติบอยู่ดอกพี่น้องจ๋า เยอะแยะอยู่จ้ะ หลายเติบ อ่ะ คลิปนี้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ผ่องพรรณก็สิล้างถ้วยให้มันแล้วนี่ล่ะจ้ะเนาะ ขยันจ้ะ น้องจ๋า มีความสุขกับทุกงานที่ทำคือเก่าจ้ะ มีความสุขกับทุกงานที่ทำ น้องจ๋า มีความสุขกับทุกงานที่ทำคือเก่าจ้ะ มีความสุขกับทุกงานที่ทำ ทางไหนฝนตกเนี่ยจ้ะ สมุทรสาครก็ครึ้มๆ อีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สมุทรสาครครึ้มมาอีกแล้วจ้ะ มื้อนี้สงสัยคือสิครึ้มหมดมื้อพี่น้องจ๋า วันนี้คงจะครึ้มทั้งวันแล้ว ทำความสะอาดก่อน กินไว้ มื้อคืนฝนตกบ่ได้มาล้างพี่น้องจ๋า มื้อคืนฝนตกบ่ได้ล้างถ้วยล้างบวงจ้ะ เปียก <coughs> จ้ะ ทางไหนฝนตกแน่นอนค่ะ นี่ก็จะนี่ล้างถ้วย ล้างถ้วยล้างจานคือเก่าของท่านนี่ล่ะพี่น้อง ฝากลูกก็จ้ะ ขอบคุณค่ะ เขาเจ้าก็พากันเนาะ บรรยากาศ คือสิเป็นพายุเข้าหรือจั่งใดก็บ่รู้จ้ะพี่น้องจ๋า คงจะเป็นพายุเข้าเนาะ ทางบ้านพี่น้องตกบ่เนาะ ทางใดฝนตกในโปรไฟล์นะจ๊ะ ฝนก็มืด เป็นหวัดก็บ่เซาจักเทื่อพี่น้องจ๋า ดูแลสุขภาพด้วยจ้ะพี่น้องทุกคนจ๋า ดูแลสุขภาพด้วยเด้อ ช่วงนี้อากาศ ล้างถ้วยล้างจานคือเก่าพอพันนี่ล่ะพี่น้อง ฝากลูกก็จ้ะ ขอบคุณค่ะ เขาเจ้าก็พากันออกไปฝอยอยู่พี่น้องจ๋า แต่มันไม่เยอะเท่าไหร่ก็เลยล้างๆ ได้ บ่ทันพอได้เปียกปานใดเนาะ นี่ล่ะจ้ะ ความสะอาด เฮ็ดความสะอาด เฮ็ดงานยามมื้อเช้าเนาะ ตื่นยามมื้อเช้าก็คือว่าเนาะพี่น้องจ๋า ตื่นเช้าๆ ก็ต่างคนต่างหน้าที่จ้ะ ทำงาน